สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะวันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยวันนี้ Energy เป็นของคนสองคนที่ยังคิดถึงกันตลอดเวลา นึกถึงกันตลอดเวลาเลย รวมไปถึงนึกถึง อดีตที่ผ่านมาด้วยว่าเราเคยทำอะไรด้วยกัน เคยทะเลาะกัน เคยดีกัน เคยมีความสุขกันอะไรเงี้ย แต่คนสองคนนี้กลับ ทำตัวห่างเหินและไม่พูดคุยกันทั้งที่คิดถึงกันทั้งสองฝ่าย และยังไม่มีใครปล่อยใครไปทางนั้นเลยนะคะ คุณยังไม่ปล่อยเขาไป เขาก็ยังไม่ปล่อยคุณไป แต่ว่า เหมือนการสื่อสารมันน้อยมากจนถึงขั้นไม่คุยกันเลย แต่ว่า ก็ยังคิดถึงกันตลอดเวลาตลอดเวลาเลยนะทุกวันแบบทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ยังเป็นห่วงและยังนึกถึงอดีตแล้วก็ยังคิดเหมือนกันตรงกันที่ว่าในอนาคตจะยังมีกันและกันอยู่ แต่สองคนนี้ไม่คุยกัน นั่นก็คือคุณกับเขานั่นเองนะคะ ตัวคุณและเขาอาจจะมี ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ที่เหมือนกันหรือเกี่ยวข้องกัน นั่นก็คือพฤษภกันมังกร นะคะ เขาหรือคุณก็ได้ คนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนน่ะมีธาตุดินในตัวเอง เช่นเขามีราศี กันมังกร คุณมีลัคนาพฤษภกันมังกรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไปได้ คราวนี้ในส่วนของ energy เขาอะ energy เขาตอนเนี้ยเขา ทำงานเยอะนะคะ หาเงินได้เยอะ เก็บเงินได้เยอะ แล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ มีคนสนใจเขาเยอะ ตารางชีวิตเขาในแต่ละวันน่ะ ค่อนข้างยุ่งและเต็มไปด้วย เรื่องราวอะไรมากมายให้ทำนะคะ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แต่กลับกลายเป็นว่าเวลาที่เขาเรียกว่าเวลาส่วนตัวนะของตัวเขาเองอะ เขากลับสนใจคนคนหนึ่ง ซึ่งในที่นี้เค้กมองว่าเป็นคุณด้วย energy คุณด้วยนะคะ เขาแอบส่อง แอบมอง แอบดูบนสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย หรือเข้ามาดูว่ารูปแชทของคุณน่ะ เปลี่ยนโปรไฟล์ไหม เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมีหลายๆอย่างนะให้เขาสนใจในแต่ละวันให้เขาทำอะไรเงี้ย แต่สิ่งเดียวอย่างเดียวที่ ไม่ได้เรียกร้องความสนใจอะไรเลยจากเขา แต่เขากลับสนใจนั่นก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ ในขณะที่ energy คุณน่ะเป็นไพ่ The Empress ซึ่งไพ่ The Empress เนี่ย เป็น energy ของฝ่ายรับ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นผู้ให้เสมอมา ปัจจุบันเค้กก็รู้สึกว่าคุณยังให้อยู่ แต่ว่า คุณเริ่มเรียนรู้แล้วว่าการที่จะรับหรือเป็นฝ่ายรับหรือเป็นผู้รับ จากคนอื่นบ้าง รับความรัก รับความห่วงใย รับความสนใจจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันทำยังไง คือเค้กไม่รู้ว่าคุณทำมายังไง แต่ว่าอันนี้คือ energy คุณในปัจจุบัน คือคุณรู้แล้วว่าถ้าใครที่รักและเป็นห่วงคุณจริงอ่ะ เขาจะให้เวลาคุณนะ เขาจะหาเวลาโทรศัพท์มาพูดคุยนะ คือคุณอยู่ใน energy ที่ เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่เท่ากัน และส่วนใหญ่อะจะเป็นผู้รับด้วย เหมือนกับ คุณจะไม่ไปวิ่งตามใครแล้วอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ว่ามันเหนื่อย แต่คุณแค่รู้ว่าถ้าหากคนคนนั้นเขารักและสนใจคุณน่ะ เขาจะหาเวลาให้คุณเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ตัวเขานะคะ เวลาที่เขามองมาที่คุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีกับเขามากๆ เป็นคนที่จริงใจกับเขาและ มอบความรักให้เขามาตลอด ห่วงใยเขาและดีกับเขามากกว่าที่คุณน่ะดีกับตัวเองด้วยซ้ำ คือเหมือนกับคุณให้เขาเป็นที่หนึ่งเลยในชีวิตคุณน่ะ ในขณะที่คุณให้ตัวเองเป็นที่สอง ให้คนอื่นเป็นที่สามที่สี่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ในขณะที่ตัวคุณคุณมองไปที่เขาอ่ะ คุณเห็นแต่ความไม่ชัดเจน เห็นคนที่ ไม่อยากจะตัดสินใจอะไรในความสัมพันธ์นี้ เวลาคุณมองไปที่เขาแล้วคุณรู้สึก เขาปล่อยเบอร์อ่ะ เขาให้แต่ความไม่ชัดเจนกับคุณตอบกลับมา ตัวเขานะคะ เวลาที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย เขารู้สึกว่า มันเต็มไปด้วยความอบอุ่นน่ะ มันเต็มไปด้วยความน่ารัก ความห่วงใย ความจริงใจ คุณน่ะ ทั้งรักทั้งแคร์เขา เอาจริงๆคือคุณมีข่าวดีหรือมีเรื่องอะไรดีๆ หรือแม้กระทั่งไปกินข้าวด้วยกันน่ะ คุณก็ยังตักอาหารที่มันดีที่สุดในจานให้เขาก่อน เช่นในจานนั้นมีกุ้ง คุณก็ตักกุ้งให้เขาก่อน อะไรประมาณนี้ คือเขาสัมผัสได้ถึงความรักและความห่วงใยจากคุณแบบเต็มร้อยเลยค่ะ เขาก็เลยมองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย เต็มไปด้วยความผูกพัน ในขณะที่ตัวคุณ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยความคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียว ความเครียดความกังวลที่มันอยู่ในหัวคุณมาตลอดว่าตกลงแล้วเราเป็นอะไรกัน เขารักคุณจริงๆไหม เขาเคยให้ความสำคัญกับคุณหรือเปล่า หรือมันมีแค่คุณที่ คิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียว เพลงนั้นขึ้นมา อะไรนะ ที่ดูคล้ายๆว่าเธอนั้นรัก คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองเท่านั้น เธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน อะไรประมาณเนี้ย เวลาที่ ตัวเขาคิดอะนะคะ ว่าเขานำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้บ้าง คือเขารู้นะ ว่าเขานำความไม่ชัดเจนมาสู่ความสัมพันธ์นี้ และเขานำคำว่าอดทนรอเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ คือไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะคุณจะให้เขาเขาจะให้คุณรอตลอด รอนั่น รอนี่ รอไปกินข้าว รอวันนั้น รอวันนี้ รอหยุดก่อนนะ รอแม่หายป่วยก่อนนะ รอเขาว่างจากงานก่อนนะ คือรอ รอ รอ เขารู้ว่าเขานำคำว่ารอ และคำว่าอดทนรอหน่อยนะ อย่างเงี้ย เข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณทำทุกอย่างชัดเจนหมดเลย สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้คือการวาดฝันอนาคต การคิดเรื่องอนาคต วางแผน การเดท การกินข้าว นู่นนี่นั่น คุณทำทุกอย่างเลยค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ ในขณะที่ตัวเขาอะ สิ่งที่เขามองว่ามันเป็นอะไรที่ challenge หรือเป็นอะไรที่มันยังยากอยู่ นั่นคือการตัดสินใจ เรื่องบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์นี้ เขาต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้เพื่อสานสัมพันธ์กับคุณในแบบที่มันมีอนาคตชัดเจนมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เค้กมองว่าเขาจำเป็นต้องทิ้งหนึ่งเลยคือความโสด ความโสดและความมีอิสระ ความเป็นตัวตนของเขาอะไรเงี้ยในด้านหนึ่งมุมหนึ่งนะคะ สอง สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันยากแล้วเขาต้องทิ้งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับคุณอาจจะเป็นคนอีกคนหนึ่งนะคะ นั่นแหละมีอยู่2เหตุผลแค่นี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่คุณมองว่ามันยากอะในความสัมพันธ์นี้นะ คือคุณมองว่ามันยากจังเลย นั่นคือคุณจะอดทนทำแบบเนี้ย รอเขาแบบเนี้ยไปได้อีกนานแค่ไหน มันเหมือนความอดทนของคุณมัน เค้กไม่อยากใช้คำว่าใกล้จะหมด เพราะว่าที่ผ่านมามันดำเนินมานานมาก บางคนคือเป็นปีๆหลายปีมากๆ แต่สิ่งที่มันยากสำหรับคุณในตอนนี้มันเหมือนกับ มันใกล้จะหมดความอดทนแล้ว แต่เค้กไม่อยากใช้คำนั้น เพราะว่า energy ไม่ใช่คำนั้นน่ะ อธิบายไม่ถูก มันเหมือนกับคุณทำทุกอย่างไปหมดแล้ว หลังจากเนี้ย คุณคงไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วนะ เพราะว่าทำไปหมดแล้ว ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่คุณมองว่ามันยาก คือสิ่งที่มันยากมันอาจจะเป็นการแบบทำยังไงคุณถึงจะอยากทำต่อ อยาก เทคแคร์เขาต่อ อยากเป็นห่วงเขาต่อ ทั้งที่มองไม่เห็นอนาคตร่วมกันเลย อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่ามันเหมือนกับคุณลงทุนลงแรงมาแบบเต็ม10คุณลงทุนไป7แล้วอะ คุณรู้สึกว่าถ้าคุณจะวางมือตอนนี้แล้วถอยตอนเนี้ย มันก็ดูไม่เข้าท่า แต่จะให้พยายามต่อ มันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ตัวเขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลย ในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ นั่นก็คือพยายามทำทุกวิถีทางให้คุณยังอยู่ในชีวิตเขาต่อไปแบบยังไม่มีความชัดเจน เพราะเขายังไม่พร้อมนะคะ มันยังเป็นสิ่งที่เขากลัวอยู่เลย กลัวการแบบ take next step กับคุณ การก้าวไปอีกสถานะหนึ่งกับคุณ เขายังกลัวอยู่เลยนะคะ ในไพ่ตำแหน่งความกลัวนะ ในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในตอนนี้ คือคุณอยากให้เขาพูดออกมาว่าเขารักคุณ เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องการ แค่บอกมาคำเดียวเลยว่า เออ เธอรักฉันนะ แล้วที่เหลือคุณจะพยายามแบบไปต่อ จะแบบ เทคแคร์เขาเหมือนเดิม จะดีกับเขาเหมือนเดิม จะยินดีรอเขาเหมือนเดิม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไพ่สรุปอะเป็นไพ่8ถ้วย เค้กมองว่าในระยะเวลาเป็นเดือนนะ เป็นเดือนต่อจากเนี้ย เขาจะยังทำนิสัยเดิม คือเขาจะยังให้คุณรอทั้งที่ไม่ชัดเจนอย่างนี้แหละ แล้วก็ไม่หายไป บางครั้งก็จะ on on off off อะ ก็จะแบบมาคุยบ้าง คุยดีมากๆ ตึ๊ดๆๆ แล้วก็อยู่ดีก็เงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคุณจะเริ่ม เริ่มวางมือ เริ่ม ยอมรับว่า ต่อให้คุณอยู่ตรงนี้แล้วพยายามแค่ไหนอ่ะเขาจะมองไม่เห็นมันหรอกเพราะที่ผ่านมาคุณก็ทำมาทั้งหมดแล้วแล้วเขาก็ทำเหมือนกับมองไม่เห็น คุณก็เลยเหมือนเค้กไม่เห็นคุณเดินออกมาหรือคุณถอยแต่เค้กเห็นคุณนิ่งเฉยและอยู่เฉยๆซึ่ง มันจะใช้เวลาหลายเดือนมากๆเลยค่ะกว่าคนคนนี้เขาจะ make a move หรือเขาจะกล้าที่จะตัดสินใจว่าเออป่ะเธอเราเป็นแฟนกันหรือบางคนคือแบบเออป่ะเธอเราคิดเรื่องแต่งงานแหละเราวางแผนแต่งงานกันเถอะอะไรเงี้ยใช้เวลาหลายเดือนมากๆถ้าตามไพ่ก็นู่นแหละค่ะ 3-8 เดือนนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะเป็นไปแบบที่เป็นอยู่ บางทีมันอาจจะเงียบมากกว่าที่เป็นอยู่เพราะอะไรเพราะตัวคุณน่ะ ให้คุณค่าของตัวเองมากขึ้นให้เวลาตัวเองมากขึ้นและเหมือนรู้แล้วว่า ถ้าเขารักเรามันจะไม่ยากเค้กไม่ได้บอกนะว่าคนคนนี้ไม่รักคุณ แต่เค้กแค่เหมือนกับตามหน้าไพ่อะเขาเป็นคนที่ indecisive อะค่ะไม่ค่อยตัดสินใจอะไรรวดเร็ว แล้วก็จะใช้เวลาคิดอยู่อย่างนั้นนะวนๆอะไรเงี้ยถ้าคุณอดทนได้ ก็รอไปแบบไม่ต้องพยายามแต่ถ้ายังอยากพยายามอยู่ซึ่งตามไพ่เค้กไม่เห็นว่าคุณจะอยากพยายามแล้วนะ ถ้าไม่อยากพยายามแล้วก็รอแบบนิ่งๆใช้ชีวิตของคุณไปนิ่งในเรื่องเขาแต่อย่านิ่งในเรื่องอื่นนะคะอะไรที่เป็นกิจกรรมอะไรที่ตัวเราชอบอะไรเงี้ยก็ ออกไปทำไปใช้เวลานะคะเพราะว่าเวลาชีวิตคนเรามันสั้นมากแป๊บๆคุณอาจจะเผลอแป๊บเดียวเอ้าอายุ30แป๊บๆคุณอายุ60อย่างเงี้ยคือมันแป๊บเดียวเท่านั้นเลยปีปีนึงผ่านไปนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ